ทานาปารมีสัมปันโน ทานาอุปปารมีสัมปันโน ทานาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมาปารมีสัมปันโน เนคขมมาอุปปารมีสัมปันโน เนคขมมาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยาปารมีสัมปันโน วิริยาอุปปารมีสัมปันโน วิริยาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา สัจจาปารมีสัมปันโน สัจจาอุปปารมีสัมปันโน สัจจาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อธิฏฐานปารมีสัมปันโน อธิฏฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิฏฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภคว